Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our fifth fight, Thailand versus Italy. คุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ และตอนนี้มาเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 5 ของรายการนักชกไทย เจอกับนักชกชาวอิตาเลียนครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing an Italian warrior fighting out of the blue corner. He representing Sit Monchai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Tommaso Aloe. Ladies and gentlemen, introducing an Italian warrior fighting out of the blue corner. He representing Sit Monchai Gym, 30 years of age, Tommaso Aloe. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Narathiwat province, 20 years of age, training at Ratana Panu Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Chakkapat Ratana Panu. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Narathiwat province. Ladies and gentlemen, Chakkapat Ratana Panu.
มวยไทยไฟเตอร์นัดส่งท้ายปีเก่าพุทธศักราช 2561 ประจำวันจันทร์ที่ 31 ธันวาคมครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของรายการครับจักรพรรดิรัตนภานุครับจะเจอกับโทมาโซ อาโลเล่นักชกจากอิตาลีครับ 67 กิโลกรัม
เอาละครับนักชกจาก อิตาลีครับโทมัสโซอาโลเอครับนักชก วัย 30 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรสังกัดค่ายมวย 10 มนชัยครับ แล้ววันนี้เขาจะเจอกับทางด้านจักรพรรดิรัตนภานุครับนายจารุกร ทองบุญเรือนครับ นักชกจากตากใบนราธิวาสครับโอ้โห วันนี้นี่ต้องบอกว่า3คนในมุมแดงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเดชฮาซันจากยะลาพันลิตจากพัทลุงและนี่ครับจักรพรรดิจากนราธิวาสครับโอ้โหต้องบอกว่าแม่ด้ามขวานทองของไทยทั้งสิ้นเลยครับปัจจุบัน 20 ปีนะครับสูง 169 เซนติเมตรจากรัตนภานุครับที่จังหวัดยะลา
ค่ายมวยรัตนภานุนี่สร้างชื่อเสียงโด่งดังมา ต้องบอกว่ามานานแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายมวยที่ตั้งอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีคุณภาพครับ
ก็สร้างสายฝนรัตนภานุโด่งดังมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ในช่วง 2-3 ปีก่อนครับ แต่วันนี้เดี๋ยวมันดูรุ่นใหญ่ของค่ายบ้างครับในรุ่นพิกัด 67 กิโลกรัมครับ จักรพรรดิรัตนภานุครับ วันนี้เขาจะเจอกับโทมัสโซอาโลเอครับ
ได้คุณออสทัพยายิมเลยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับจักรพรรดิ
นะครับ
โทมัสโซนั้นมาจากค่ายมวย สิทธิ์มนชัยครับการันตีได้เลยเลยครับ ค่ายนี้ ทำมวยต่างชาตินั้น แข็งแรงแข็งแกร่งครับ
เคยมาโชว์ฟอร์มที่นี่แล้วหลายครั้งนะครับถือว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับผู้ชี้ขาดนั้นเป็นกรรมการณัฐวุฒิสุขะครับ
โทมัสโซเดินเข้าหาทันทีเลยครับ
ประเภท เจาะยางขว้างกระจกแล้วครับสังกัดค่ายมวยสิทธิ์มนชัย
จักรพรรดิพยายามจะเน้นที่ซ้ายหน้าโทมัสโซเดินมา พยายามจับเบียดเลยครับโทมัสโซเจอแข้งขวาเอาละครับจังหวะสวนหมัด
แม่จะบวกเลยครับทางด้าน เจ้าจักรพรรดิครับ จังหวะบวกนี่ต้องคิดดูดีๆนะครับนักชกต่างชาตินี่เป็นประเภทกำปั้นหนักครับ
เอาละครับเกลือจิ้มเกลือครับ ถูกเจาะล่างโทมัสโซพยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับ จักรพรรดิโยกทิ้งด้วยหมัดขวาคืน
หมัด 1-2 ฟันด้วยศอกขวาทันทีครับทางด้านโทมัสโซ เล่นงานพับใน แบบฉบับสิทธิ์มนชัยเลยครับพี่บอลครับ
เจาะยางขว้างกระจกครับ
มา เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมครับโอ้โห ครับ ที่สำคัญนี่ต้องมีรอยสักครับ
<laughs> แน่นอนครับผลผลิตของค่ายนี้นี่ต้องมีรอยสัก
เอาละครับขยับมาหาจังหวะแย่ซ้ายเจอหมัดชุดแล้วลงล่างครับครับจักรพรรดิพยายามจะโต้คืน
พยายามทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วลงล่างเลยครับจักรพรรดิแม่เกลือจิ้มเกลือครับโทมัสโซเบียดเข้าหา
ครับขยับมาเสียบด้วยซ้ายครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ โทมัสโซเล่นงานพับในเจอหมัดขวาบวกเข้ามา
จักรพรรดิ ขยับโทมัสโซพยายามจะเล่นงานฐานล่างเจอจักรพรรดิลงล่างเหมือนกันครับเอาแล้วครับคนละดอกคนละทีเลยครับเช็คช่วงล่างกันอยู่ครับใครเหนียวกว่ากัน
นะครับกระแทกซ้ายเข้ามาครับโทมัสโซ แย่มาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับจักรพรรดิ
อืม โทมัสโซเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวา อย่าทิ้งหมดโอ้ย
นี่นะครับต้องคิดทบทวนให้ดีครับจะบวกหมัดกับนักชกจากอิตาลีรายนี้
โทมัสโซนั้นชอบอยู่แล้วครับแลกหมัดแต่ดูครับโอ้หมัดขวาของจักรพรรดิก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เล่นงานโทมัสโซหน้าสะบัดไปเหมือนกัน
นะครับขยับเบียด แย่ซ้ายเข้ามาเล่นงานไปที่ต้นขาแล้วเอาคืนครับโทมัสโซโอ้แล้วมีหมัดชุดเข้ามาอีกครั้งครับ
โอ้อาวุธใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
ครับหันเข้ามาเอาคืนครับเกลือจิ้มเกลือแล้วครับทางด้านจักรพรรดิ
จังหวะล็อกในของจักรพรรดิครับโทมัสโซเหน็บด้วยเข่าซ้ายทันที
แยกออกมาครับ พยายามจะเดินหน้าโดนแข้งซ้ายครับ ถีบด้วยซ้ายอีกที
โทมัสโซขยับเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างเล่นงานไปที่พับในเลยครับเจอซ้ายหน้าของจักรพรรดิ
เอาเลยครับอย่ามีอาการให้เห็นก็แล้วกันครับหมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ชมครับ พาท่านผู้ชมกลับมาลุยกันต่อคู่เอกนำรายการครับในรุ่นพิกัด 67 กิโลกรัม จักรพรรดิรัตนภานุกับทอมมาโซอาโลเอครับนักชกจากอิตาลีสังกัดค่ายมวยสิทธิ์มนชัย จากกาญจนบุรีนะครับ ส่วนทางด้านรัตนภานุนี่จากนราธิวาสครับ
จังหวะตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างครับ จักรพรรดินั้นรอดักรอโต้รอสวนตลอดเหมือนกันครับเอาแล้วครับว่ากันต่อยกที่2มาแล้วครับเดินหน้าแล้วครับจักรพรรดิ
ครับขอประทานอภัยครับรัตนภานุในค่ายมวยนี้อยู่ที่ยะลาครับท่านผู้ชมครับ แต่นักมวยนี่มาจากนู่นแหละครับนราธิวาสครับ ครับแยกออกมา
ยะลานราธิวาสปัตตานีนี่ต้องบอกว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยครับ เอาละครับล็อกในแล้วพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายสวน โทมัสโซตีด้วยซ้ายเหมือนกันครับ
ต้องใช้วงในเข้าว่าแล้วครับทางด้านจักรพรรดิ ทิ้งด้วยหมัดขวาวางในแข้งซ้ายหน้า โทมัสโซโอ้ยจังหวะก้านคอครับของจักรพรรดิแม้แต่ยังไม่สะทกสะเทือนครับ
โอ้ย โอ้โดนแล้วยังเฉยๆครับโทมัสโซนักชกจากอิตาลี ลูกนี้นี่ต้องมีเอียงบ้างครับแต่แกเฉยๆครับ
นะครับหมัดเอาเลยครับโดนซ้ายสูงอีกครั้งทิ้งด้วยหมัดขวาจักรพรรดิพยายามจะไล่ต้อนแล้วครับ กรีธาทับเข้าใส่เลยครับทางด้านจักรพรรดิตีด้วยซ้าย โทมัสโซพยายามจะดูแม่แต่โดนวงในของทางด้านจักรพรรดิเล่นงานเข้าไปครับ
สบช่องแล้วครับจักรพรรดิวงนอกรอสวนด้วยหมัดนี่ไม่เป็นผลดีครับพยายามจะเล่นงานโทมัสโซด้วยวงในโทมัสโซพยายามจะลงล่างก่อนเลยครับ
ครับฟันด้วยศอกเผลอเข้าในตีด้วยซ้ายยังตีได้ครับโทมัสโซแต่ดูครับจักรพรรดิมาเร็วมาแรงครับ วงในแกคีบตี โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับวงในของนักชกจากนราธิวาสครับ
โทมัสโซก็ยังไม่ละความพยายามหลวมเข้ามาเจอแข้งขวาขยับมาพยายามจะฟันด้วยศอกขวาและเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอศอกซ้ายสวน
ครับกระทุ้งซ้ายครับ ตีด้วยขวาอีกที ต้องแยกออกมาตั้งเกมกันใหม่ครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวนแล้วลงล่างเลยครับโทมัสโซ
แต่แน่ๆตอนนี้เนี่ยต้นขาซ้ายแดงแล้วครับพี่อ้นครับทางด้านจักรพรรดิ อย่ามาวางด้วยซ้ายหน้า
โทมัสโซโยกเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างอีกแล้วครับโอ้โหตามสูตรจริงๆครับ
เอาละครับเด้งตี ตั้งกำแพงเอาไว้ทางด้านโอ้เอาเลยครับกลับกลายเป็นโทมัสโซเด้งตีก่อนครับ โอ้ยังมีดีเหมือนกันครับวงในของนักชกจากอิตาลี
ขยับมาวางแข้งขวาโทมัสโซสวนด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในตีด้วยซ้าย ไม่มียอมเลยครับวงในโทมัสโซนักชกจากอิตาลี
ทางด้านทีมงานของเจ้า จักรพรรดินี่สั่งให้คีบในครับ หายใจรดต้นคอกันไปเลยครับ วางด้วยซ้ายหน้าโอ้ของขวัญปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้มันจริงๆครับพยายามจะเน้นที่ซ้ายหน้าแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเจอศอกขวาสวนโทมัสโซตีด้วยซ้ายเลยครับโอ้นักชกจากอิตาลี มีดีเหมือนกันครับวงใน
มาแล้วครับทิ้งซ้ายเจอศอกขวาแล้วตีด้วยซ้ายทันทีนะครับจักรพรรดิขวางหน้าเสียบ ตี นี่แหละครับวงในของนักชกไทยแหละครับ โอ้เหมือนจะมีรอยแดงๆบริเวณหน้าผากนะครับทางด้านโทมัสโซหมดยกที่2ครับ
MuayThaiFighter.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เหมือนจะมีบาดแผลนะครับบริเวณหัวคิ้วทางด้านซ้ายเล็กๆครับของทางด้านโทมัสโซอาโลเอนักชกจากอิตาลีครับด้วยพิษศอกของทางด้านจักรพรรดิรัตนภานุเล่นงานเข้าไป2ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นการชกที่สนุกดุเดือดเลยครับ แม่แลกกันตลอดแล้วนี่ครับจังหวะเตะขวาสูงเข้าก้านคอและบวกหมัดต่อหมัดครับ โอ้โหและเผลอไม่ได้ครับทางด้านจักรพรรดิมีจังหวะตะบันครับด้วยแข้งซ้ายหน้าครับเข้าบริเวณก้านคอ โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่3นาทีสุดท้ายครับ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆครับนี่คือนัดส่งท้ายปีเก่าแล้วครับพรุ่งนี้เรามาต้อนรับปีใหม่กันครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ จักรพรรดิเบียดเข้าหาฟันด้วยศอกซ้ายพยายามจะเน้นที่ศอกมากขึ้นครับโทมัสโซ ล็อกในได้กดคอไว้อยู่เลยครับ
พยายามจะซอยเข่าแล้วครับทางด้านจักรพรรดิโทมัสโซจิ้มลำตัว จักรพรรดิอ้าวเลยครับ เดินหน้าเข้ามาเข็นมาฟันด้วยศอกขวาตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาอีกที
พยายามจะอาศัยลูกขยันเลยครับจักรพรรดิ เบียดเข้ามาวางแข้งซ้ายหน้าโทมัสโซพยายามจะตบด้วยศอกขวาและเสียหลักไปเองครับ
โอ้โหเอาละครับไถทิ้งเลยครับทางด้านจักรพรรดิ ขยับเบียดเข้ามาถีบด้วยซ้ายโทมัสโซพยายามจะบวกหมัดครับค้ำเอาไว้ที่หลันม้วนแผ่นดินเลยครับ
โอ้ย อันตรายทุกลูกเลยครับโทมัสโซกระแทกหมัดแย็บซ้าย โยกเข้ามาแล้วครับจักรพรรดิพยายามจะเร่งเกมวางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวนแล้วลงล่างเลยครับโทมัสโซตามสูตรตามสไตล์ของแกแล้วครับ
ครับพุ่งเข้ามาโทมัสโซตีซ้ายจักรพรรดิเทเลยครับ มาแล้วครับลุกขึ้นมาใหม่ครับทางด้านโทมัสโซ
จักรพรรดิขยับเข้ามาโทมัสโซกระแทกหมัดแย็บซ้าย โอ้โหแล้วเน้นที่แข้งขวาแล้วครับจักรพรรดิ
นะครับดีดซ้ายไม่โดนครับ จักรพรรดิวางด้วยซ้ายหน้าโทมัสโซพยายามจะยิงด้วยหมัดขวาครับ ยังไม่โดนนะครับเอาละครับพุ่งเข้ามาใหม่ฟันด้วยศอกดักเอาไว้พยายามจะสกัดด้วยศอกครับทางด้านโทมัสโซ
จักรพรรดิพยายามจะเร่งเกมแล้วครับขยับทีขวา หลวมมาเจอแข้งขวาแล้วครับโทมัสโซเกี่ยวได้โอ้โหแล้วแกปักศอกบริเวณต้นขาเลยครับ
โอ้โหนี่ครับเรียนรู้มาแล้วใช้เป็นครับ เอาละครับ หักงวงไอยาลาครับท่านผู้ชมครับเอาละครับพุ่งมาใหม่พยายามจะยิงหมัดขวาดักไว้ เริ่มช้าลงไปทั้งคู่เลยครับ
ขยับวางซ้ายวางซ้ายเจอหมัดขวาสวนแล้วพยายามจะลงล่างครับโทมัสโซ
ครับมาครับทุบอีกแล้วครับทางด้านโทมัสโซบวกด้วยหมัดเจอแข้ง วางด้วยซ้าย
โอ้ย
ดูครับโอ้อาศัยจังหวะฝีมือครับจักรพรรดิ
จังหวะต่อยหมัด 1-2 แล้วลงล่างของโทมัสโซนี่ยังอันตรายครับ กรรมการแยกออกมา
ไม่ถึง1นาทีครับเวลาของทั้งคู่ เบียดเข้ามาเล่นงานฐานล่างจิ้มด้วยหมัดแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับ
โทมัสโซพยายามจะต่อยหมัดแล้วลงล่างครับมาอีกแล้วครับหมัด 1-2 แล้วลงล่างของแก เกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่าง แล้วฟันด้วยศอกขวาเจอแค่ขวาสวนเลยครับ
โอ้เตะกระเด็นเลยครับ เอาละครับ โยกต่อครับทางด้านโทมัสโซ จักรพรรดิไม่อยากจะปะทะด้วยครับเอาครับตีด้วยซ้ายก่อนครับโทมัสโซ เติมด้วยขวา เริ่มตีได้เหมือนกันเลยครับแต่จะทันไม่ทันครับ10 วินาทีสุดท้าย
ขยับเข้าหาแล้วโทมัสโซทิ้งหมัดซ้ายเจอทีบ มาแล้วครับหมัด 1-2 แม่หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับจักรพรรดิโดนหมัดของโทมัสโซ หมดยกที่3ครับ
ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่เอกนำรายการในวันนี้ครับจักรพรรดิรัตนภานุครับในรุ่นพิกัด 67 กิโลกรัมกับโทมัสโซอาโลเอจากอิตาลีครับ โอ้โหต้นเกมนั้นเดินจับในซอยเข่าเลยครับทางด้านจักรพรรดิ และนี่ครับจังหวะฮิรันม้วนแผ่นดินครับแต่มันค่อมไปครับไม่เข้าเป้าครับโทมัสโซ ทิ้งศอกขวาดักไว้ทางด้านจักรพรรดิพยายามจะตีซ้ายคืนแล้วนี่ครับจังหวะจับได้เกี่ยวได้กับปักศอก2ดอกซ้อนๆเลยครับโทมัสโซกล้าจริงๆครับ โอ้โหและนี่ครับงัดด้วยศอกซ้ายแรกคืนเข้ามาแล้วโดนหมัดของทางด้านโทมัสโซบวกครับครับท่านผู้ชมครับวินาทีสำคัญไปบนเวทีเลยครับ
Alright, ladies and gentlemen, let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android. Fighter for blue and red corner, Max มวยไทย Mobile App.
Both fighters reach 90 degrees, so they both receive the fighter prize. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, จักรพรรดิรัตนภานุ.